สวัสดีครับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มมรกดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากที่เขาขุดสระไปแล้วนะครับหน่วยนี้สี่หมื่นนาะครับหลอกสระนะครับหลอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นนะครับพอฝนตกมากับมีน้ำหงเอาเจาะไอ้แจ๊ะ แต่บัดที่นี่เขาจะทำการเป่งน้ำออกมาจากสระ ลูกเก่านะครับเนี่ย โดยการ แมคโครเพิ่นมาอยู่ไกลพอดีนะครับขุดคลองใส่ไก่เนาะครับข้างๆนี่นะครับเนี่ย ขุดคลองใส่ไก่ออกข้างไปมันมีสระหน่วยเก่าอยู่ฝั่งผุนนะครับ ขุดคลองใส่ไก่ อ่าความลึกซ้ำกันนะครับลึกลึกเท่ากัน เพราะว่าเขาจะเป่งน้ำออกมานะครับเนี่ยเป่งน้ำมา นี่ก็เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ปรับปรุงนะครับอยู่ในช่วงการปรับปรุงขยายเปลี่ยนแปลง พัฒนานะครับเนี่ยนะครับข้างหลัง นี่นะครับสี่หมื่น เพิ่งเขาเอาดินขึ้นมาแล้วเคลียร์ดินออกมาจากนี่นะครับ คิดว่าดินบักย่างหลายเลยเนาะครับ สระบ่ค่อยเลิกปานไหนแต่ว่าดินหลายครับเนี่ยครับ พื้นที่สระลูกนี้หน่วยเก่ามันประมาณสี่ไร่นะครับนี่นะครับนี่นะสระเขา อันนี้คือสระเขา เนี่ย สระมันมีสระอยู่กลางน้ำนะครับกลางกลางกลางหนอง สระหน่อยกลางหนองบัดนี้เขาสิขุดเนาะ เขาสิขุด ให้มันมาทะลุกันนี่เป็นโครงการของพี่ชายนะครับของพี่ชายนะครับเนี่ย เขาจะขุดทะลุมา ขุดมาเชื่อมกันนี่นะครับขุดขึ้นมาคือเป่งเอาเลยนะครับเป่งสระนี่ลงไปพุ่นเลยนะครับเพราะว่าปลาอยู่นี่หลายนะครับ เขาก็เลยให้แมคโครมันมานี่ให้นะเนี่ย ให้แมคโครมันมา เฮ็ดให้แล้วมันก็เลยอ่าปั้นกันคู่ขึ้นให้อีกนะครับก็โอเคนะครับตามตกลงกันนะครับ ช่วงนี้ก็คือการอ่าเขาเอิ้นนี่ยังก่อ พัฒนานะครับพัฒนาเพราะว่าช่วงหน้าแล้งกับพัฒนาพื้นที่ปรับปรุงอะไรพอดีเขาก็ใช้อาศัยช่วงนี้แหละครับในการพัฒนา เห็นนะครับ ปลาหลายเนาะครับนี่ปลาอยู่ในสางนี่หลายครับที่ครับนี่ ชนิดที่แบบว่าบ่เคยบกจักเทียนะครับเนี่ย แต่ว่ากับขอนซื่อๆนะครับเนี่ยดินก็หลายจังซี่นะครับเนี่ย พี่ชายเราก็เลยว่าเฮ็ดไอ้ ขุดสาขึ้นแล้วก็เฮ็ดหลังคูให้มันเป็นแบบ เราจะได้ปลูกต้นไม้ต้นอิหยังไปนะครับอ่า วางแผนไปเรื่อยๆ ดีก็อยู่ซื่อๆเนาะครับเฮ็ดมีแนวเฮ็ดมีแนวคิดให้สมองได้โลดได้แล่นนะครับฮะ ดีก็ อยู่ซื่อๆ ปรับปรุงพัฒนาไปนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนแล้วให้เบิ่งต่อนะครับ พอนะครับอ่าจกมาได้จากข้าวจากว่างหนึ่งแล้ว ออกมาไกลเติบแล้วนะครับยังไม่ทันได้เป่งน้ำนะครับเพราะนี่แล้ว นี่ก็คือถมมาหมองนี้ซะก่อนนะครับ ผมให้รถไต่ได้แล้วก่อนนะครับ สระน้อยนี่เขาสี่ไร่นะครับสี่ไร่ มันเป็นรูปอ่าก็บ่ได้เป็นในน้ำของสระหรอกครับเป็นในของอย่างเราเป็นเรื่องเป็นแอ่งไปซื้อนะครับก็เลย เอารถแมคโครมา พัฒนาให้มันเป็นรูปในรูปสระ เก็บน้ำได้หลายอย่างซี่นะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากได้ดินอยากได้หยังก็ จังค่อยเอานะครับสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะได้เอาออกแล้วนะครับดินมูลนะ ได้หาเงินมาเอาดินออกให้เป็นสระหน่วยใหญ่ๆเลยนะครับ เก็บน้ำไว้เหตุการณ์เกษตรได้หลายนะครับ ขุดมาแล้วเขาก็สิเอาเนี่ยนะครับสระน้ำน้อยนี่นะครับไปปล่อยลงไป ในคลองนี่นะครับ ให้ไหลไปตรงสระไม้นะครับปลาหรือว่ากุ้งพวกนี้ยังก็จะได้ อ่าลงไปอยู่สระไม้นะครับโดยการที่บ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 ่ได้จับเนาะครับบ่ได้เลือกจับเนาะ ก็เป็นการไอ้อันนี้ไปเลย เป็นการให้อิหยังกับเขาเอิ้นไหม ปล่อยไปในโตเลยนะครับ ปล่อย ปลาไปในโตเลย บ่ได้เลือกจับนะครับ แต่ก็น่าสิแล้วก่อนเที่ยงเอ่อก่อนบ่ายโมงอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ จะเที่ยงไว้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้ได้ ปล่อยแล้ว ใกล้ได้นี่น้ำแล้วนะครับ อ่าเบิ่งก่อนนะครับว่าเดี๋ยว ตอนเป่งน้ำเบิ่งปลาเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนะครับ นี่ซะก่อน นะครับใกล้ฮอดหมองอ่าใช่ยังก็ เอิ้น ใกล้ฮอดหมองสิเป่งแล้วนะครับ นี่เขาก็สิน่าสิขุดขอบสระนี่แหละครับเนี่ยไปเชื่อมครับสางนะครับเนี่ยมันไหลลงไปนะครับ ให้น้ำไหลลงคลองตัวนี้นะครับ อันนั้นอ่ายายปองเราคนขับรถเราแต่งอยู่นะครับแต่งที่ว่าหม่องที่จะให้รถไปนะครับ พอมันต้องแต่งทางให้รถยางแล้วก่อนนะครับ โอ้อีก หลายอยู่นะครับอีกโดนเติบอยู่ เนี่ยจะขุดมุมนี้นะครับเนี่ย มุมทะลุออกไปหากันนะครับ ส่วนมากปลาในสาจะเป็นปลาสลิดเนาะครับหลาย ปลาสลิดกับปลาตะเพียนเนาะครับ ส่วนปลานิลที่เขาเคยปล่อยหลายๆที่ว่าเขาเคยลงคลิปที่ว่าไปซื้ออยู่บุญโฮมฟาร์มอยู่ชนบทเนาะบ่ยังนะครับบ่บ่เหลือเด้ บอกก็แล้วบ่เหลือเนาะครับบ่เหลือ ดินแถวนี้มันเป็นดินทรายนะครับ นี่ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ่ายไว้เพื่อ อ่าลงข้อมูลไว้ว่าเขาปีนี้ปีนี้เขาเฮ็ดอิหยังไปแน่นะครับเขา พัฒนาส่วนใดแน่เขาลงทุนไปเท่าใดแน่นะครับอ่า หาเงินมากอะเอามาเฮ็ดจังซี่แหละครับอ่า เบิ่ม นะครับเป้งแล้วนะครับ ไหลแล้วนะครับ ตอนแรกเขาว่าเสียวมุงมาตรงนะครับมันเป็นตะตรงบ่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับเนี่ย ตามที่เบิ้งเนี่ยนะครับมันบ่สามารถที่ตรงได้อยู่แล้วนะครับ ปลาก็ไหลไปน้ำน้ำไปแล้ว ยังบ่ทันเห็นปลานะครับ ไหลลงไปน้ำคลองเลยนะครับ โอ้ไหลไป อืมปลาซิวกับกุ้งอะจะได้รอดนะครับ อืมอืม ยังมาเห็นปลาใหญ่นะครับยังเป็นปลานี่อยู่ น้ำก็บ่แม่นน้อยๆนะครับเบิ่งกันนะ ไหลคอหนายี่สิบสี่แล้วนะครับ ก็ง่ายมองง่ายมอง ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่ใหม่ ยังบ่ทันเห็นปลานะไม่ได้ปลาซิวปลาสอยปลาน้อยเนาะครับปลาใหญ่บ่ทันเห็น
น้ำที่บกก็ถือบกอยู่ได้เนาะ
บกให้เพิ่นควรลงให้บกเลยเอาเอาลงไปทั้งขีดตมเลยเออ
ต้องหาหรอก เอาลงไปหอดพื้นนั่นละ
เออเพิ่นก็สิควรฮอดเพิ่นล่ะแต่ว่าเสียเพิ่นเป้งให้แล้วค่อยเพิ่นไปกินข้าวซะก่อน แล้วเพิ่นค่อยสิน่าจะกลับไปเคลียร์ฟังพุ่นอีกน้อยเดียวน่ะเพราะว่าไม่แตงแล้วก็ซ้ำนี่ล่ะทางเนี่ย
คันมัน นี่คันมันเล่ารถมาทางนี้มันก็สิบ่ได้เอาดินขึ้นไปหั่นบ่ได้
บ่ตอนที่แรกตอนที่แรกผมให้แสงว่าเราคือบอกดินขึ้นไปทางพุ่นผมให้ปองน่ะก็เลยว่ายักแล้วเราเว้ากับอ้ายผมแล้วเราเว้าเว้าขึ้นทางนี้ว่าซั่นว่าโอ้ตีเพิ่นเว้ากันแล้วตีก็เลยว่าแม่น
มันนั่น
เฮาอุตส่าห์เฝ้าเรียนมาเพิ่นว่ามันเฮ็ดผิดนะเออก็เลยว่าเพิ่นเว้ากันแล้วว่าจังซี่นะ
ที่แรกว่าเอาขึ้นทางนั้นล่ะแต่ว่ามันเหลือซ่านหลายมันว่าเราว่าเลยเราเลย เติมคู่ ว่าเติมก็เติมกัน
เอาบอม เบิ่งเนาะครับน้ำตอนแรกว่าสิเอามุ้งไปใส่เนาะครับไม่ใส่ได้เด้อครับนี่เนาะ ก็อยู่ด้วยเนี่ย พอครับตอนนี้ก็ ออกหลายแล้วนะครับตอนนี้ ไก่บกแล้วนะครับแต่ว่าปลาว่าเห็นหรอกเพราะว่าน้ำมันแห้ง โอ้ยสุดยอดครับบุหรอ <coughs> ครับเอาตกบึ้มออกไปพังหน่วย โอ้ สุดยอดนะครับ ฮึบ ไม่ม ปวด โอ้แล้วครับปลาจวดจาดฟาดบึ้มมาเนี่ยครับ เป็นปลาให้แขน้อย เตี้ย
ไอ้หาผู้ตรงนี้บนลูกเลยครับ
เตี้ย อ่าอ่าแล้วครับ ให้ปองแล้วว่าปลาใหญ่บ่ลงนะครับแม่โคมันก็ว่ากันนะ ส่วนมากมันนี่เป็นปลานวลจันทร์เนาะครับ
โอ้ยเก่งแห้งกว่านี้มัน มาเบิดแล้ว
เบิ่งอยู่เทิงๆนี่ค่อยชัดเจนนะครับคันลงไปข้างล่างบ่ค่อยชัดปานใด มันมุมหน่อยนะครับที่มุมใหญ่เนาะ เอาข้อ
จับเอาอ่ะ
ก้อยก้อยบักกอกอะก้อยบักกอก ปลาซิวนะครับก้อย
น้ำมันว่า ผมเปิดไฟไปไหนหรอก ในปลาขาวจะมาไปไปหมดแล้ว พระเจ้าพักเลยเนี่ย พระเจ้าพักแล้ว
สระบ่ใหญ่นะครับเนี่ยสระมันเป็นสระประมาณนี้นะมันตื้นไปแล้วเนาะเป็นสระตื้นไปแล้ว เป็นรูปสระแต่ว่ามันตื้นไปแล้วนะครับ เขาก็บ่ได้มาดูแลนะครับว่ามันสิจังใดเนาะ
มันมีปลาที่สมนะ ว่า นะต้องอยู่สมคุณมีปลาที่สมเนี่ย
เดี๋ยวเขาถ้าตัดไปเบิ่งตอนมันเหลือหน่อยเลยนะครับ ไปต่อนะครับจะเบิ่ม เพิ่นว่าปลาใหญ่มันสิบ่ลงเบิดเนาะมันสิบ่ลงเนาะครับเพิ่นว่า หมายความว่ามันบ่ลงน้ำน้ำเนาะครับแต่ว่า เขาถาเบิ่งก่อนนะครับว่ามันสิค้างหลายบ่ค้างหลายนะครับ แต่ว่าในความอันนี้ก็คือต้องเอาออกเบิดเนาะครับ คนลงให้ซ้ำอันนี้เลยเนาะครับพื้นน่ะ ซ้ำพื้นคลองเลยเนาะครับ ภาพรวมกับปลากะบ่ค่อยมีหลายปานใดนะครับเพราะว่า อ่า โดยโดยสระที่มันล่ะฮะเขาเอิ้นอิหยังล่ะมันอ่า ปกป้องตนเองบ่ได้เนาะครับสระมันปกป้องตัวเองบ่ได้ อืมดอกนี่ไหม ฮึบ ดอกนี่ปึ๊บบ่ม แหม ไปไปแพร่พันธุ์อยู่หม่องไหม ลงไปหม่องเก่าหมดละ ฮึบ ยึบ เฮ้ยปลาโอ้ ปลาสลิดเนาะครับต้นไหลเป็นปลาสลิดเนาะ ดิ้นไหมดิ้นลงมาไหม ปึ๊บ บวบ แหมดอกนี่
ทางนี้มันตื่นกว่าทางนั้นเลยเนาะ
แม่น
ทางแล้ว
บกเครื่องสางเลย วุบ เจอดอกเมื่อกี้บกเครื่องสางแล้วนะ พอเหลียนะครับพอมีข้าง ไปเบิดเออ หนึ่งสองฮึบ มึบ เออ ขันเป่งแห้งมันนี่บอบอมีเหลือนะครับปลาเนี่ยบอมีข้างนะครับลงเบิดนะครับ น้ำไหลอยู่ดิเนาะพอลงไปพุ่นนั้นเรียกขึ้นมาแล้วไหม
ได้
เออ
เพิ่มไปแล้ว
เออ ไม่ เจอดอก แม่ดอกนี่เนี่ยเบิร์ดสางเลยนะครับ เบิร์ดสางแท้แน่นะครับเจอดอกนี่เข้าไปเบิ่งปลานะครับ เบิ่งในกล่องเอานะครับ ส่วนหลายปลาสลิดนะครับสลิดกับตะเพียนนะครับ บอกเลยว่าบ่เหลือนะครับครบเบิดแท้แน่นอน เบิ่มปลาคอโอ้ปลาดุกโอ้ ไอ้แพงเออลงมาแพง ต่ำบ่ำอ่ะ โดดอย่างเดียวว่ารู้เรื่องเลย ไป แหม ปลาตะเพียนเขาปลาตะเพียน หมดแล้วครับปุ่มบัมปุ่มบัมแล้วมาแล้ว ตัว มาแล้วลงมาเบิดแล้วนะครับตัวยังไง ปลานวลจันทร์นะครับเนี่ย ปลาคอ โอ้ <laughs> มาทันมา เอ้ยเอ้ยฟองกับมาทันหรอก ทันวะเฮ้ยป่านวลจันทร์
เอาไปการเด้อ
ฮะ แล้วก็มาตักปลาอันนั้นน่ะ
บ่ได้ไงเจ้าสามคนนั่นนะเดี๋ยวข่อยหาเรื่องมาใจหายเอาไปเผา โอ้ยเขาเอาได้แล้วเจ้าตัดเอาตัดเอา
แล้ววางได้ก่อน
ตัดให้เราเด้อโอ้ย
เออ